สวัสดีค่ะ นางสาวพรพันธนูทองค่ะ หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตรสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับปัญหาด้านการเกษตรอีกหนึ่งเรื่อง ที่ตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหากันอยู่นะคะสำหรับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกพืชผัก หรือว่าจะเป็นไม้ผลนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องหอยก็จะเป็นหอยอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหอยทาก แอฟริกานะคะ ก็จะมีลักษณะตัวอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มีการระบาดเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอตามพืชผักต่างๆ ที่เราปลูกกับดินนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เครือนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่เครือแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเครือจินแสนะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชของสภาเกษตรกรเพชรบุรีครับผม
ค่ะ พี่เครือคะจากการระบาดของหอยทากเนี่ย ส่วนพี่เครือเนี่ยแปลงผักพี่เครือเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ผลกระทบนะคือเมื่อก่อนมันมีหอยตัวแบนๆ
ค่ะ
แบนๆก็กินพืชผักปกติแต่ว่าการ
ค่ะ
ถามว่ามันกินมากไหมมันก็มากอยู่แต่ตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็ก
นี่มันมีหอยหลายๆนี่มายังไงก็บอกไม่ได้ไอหอยอันนี้หอย
หอยทากแอฟริกาค่ะ
หอยแอฟริกาเนี่ยหอยที่ตัวมันใหญ่เพราะความใหญ่ของมันเนี่ยมันกินได้
ใหญ่ กินได้เยอะค่ะ
มากกว่า เยอะกว่ากินได้เยอะกว่าแล้วมัน การระบาดของมันมันเร็วมากถือว่าเร็วมาก
ค่ะ
ทีนี้มันก็เป็นไง
เราปลูกผัก
ทำให้เราเดือดร้อนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ความเดือดร้อนของเราปั๊บเนี่ยพอเจอปั๊บด้วยความโมโหแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบ พอวันหลังเข้าแปลงเหม็น
เหม็น
มันคือสิ่งที่ตายอ่ะมันเหม็นถ้าเหม็นอ้าวปัญหาเกิดอะไรแล้วเหม็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เลยว่าเลยมานึกถึงว่าไอ้หอยเชอรี่สมัยก่อนอ่ะที่มันระบาด แถวทุ่งแถวนา
ใช่ค่ะ
นกยังไม่กินใช่ไหม
ค่ะ
เก็บเอามาหมัก พอหมักแล้วว่าใส่พืชผักมันก็งามดี
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันน่าจะเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็เลย ลองเอามาหมักดู
ค่ะ
หมักตอนแรกเอามาเก็บเป็นตัวตัวมาเทใส่ถังมันเต็มเร็ว แต่น้ำหมักก็ถือว่าใช้ได้ ก็ยังไม่ได้คือใส่ปนๆกับอย่างอื่นไปเรื่อยๆแต่ตอนหลังก็คือ
ค่ะ
ทุบ
ทุบ
เพื่อให้ได้ปริมาณมาก
ให้มีที่ว่างค่ะ
แต่ละถังไม่ได้เต็มช้าหน่อย
อ่าค่ะ
แล้วหมัก1 เดือนก็เลยมาทดสอบดูปรากฏว่า มันได้ผลดีแล้วก็งาม
ค่ะ
ทีนี้
งาม
มันก็เป็นช่องทางอย่างหนึ่งคือจากพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากมันกินหอยกินของเรามากๆเนี่ยเราก็เก็บมาทำเป็นประโยชน์ซะ
ค่ะ
แต่เราเก็บได้หมดไหมมันก็ไม่หมดมีกินบ้างพอกินบ้างปั๊บเนี่ยมันก็มีกลไกที่ทำไงให้มันกินน้อยลง
ค่ะ
แต่ถ้า 100% ไม่ 100% พอน้อยลงก็คือ
ค่ะ
ดูว่ามันกินอะไรมันชอบกินอะไร เอาไอ้ตัวนั้นอ่ะ ส่วนมากจะเป็นกล้วย
กล้วย
เน่าๆกล้วยไปกล้วยน้ำว้าเน่าๆเอาไปกองไว้กองไว้ หอยจะมาลุมกินมันเต็มไปหมด
เก็บที่เดียวเนาะ
ทีเดียว
ค่ะ
มันง่ายกว่าการเก็บ
ค่ะ
คือเราเรียกให้มันมา
อ๋อเขาก็มา
เราเก็บ มาพอเก็บปั๊บนี่วิธีจะเก็บก็หาต้องเอาวางไว้ ข้างๆห่างจากแปลงผักเรานิดนึง
ค่ะ
ให้มันมาลุมตรงนั้นกินแล้วก็เก็บตรงนั้นมันก็จะหมดไป ถ้ารู้สึกจะหมดแล้วก็ย้ายที่ต่อไป
ย้ายที่
แต่จะได้ทุกวัน
ได้ทุกวันมีทุกวัน
มีทุกวัน มีทุกวัน
อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแปลงผักพี่เครือเป็นแปลงอินทรีย์เนาะเขาก็เลยมาเยอะ
นี่มันลักษณะประมาณนี้คือกลิ่นเคมีไม่มี
อ่า ค่ะ
มันก็เลยเหมือนมาลุมตรงนี้มันคืออะไร
ค่ะ
ก็คงเหมือนเรานะมั้งของที่ไม่ใช่เคมีเราก็อยากจะกินนะ
อ่าใช่ค่ะ
ก็หอยก็คงจะเหมือนกัน
ค่ะ
แต่วิธีกำจัดโดยเคมีนั้นง่าย
ง่าย
มันไม่ยากแต่ว่าเราเป็นคน แพ้สารพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่
เราต้องทำระบบนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆคือหมายความว่า เราแก้ปัญหาจากปัญหาให้กลายเป็นโอกาสของเราตรงนั้น
ค่ะ
ประมาณนั้นวิธีการ